คลิปนี้เราจะมาสร้างกล้ามท้องฟิตเฟิร์มแน่นๆ ด้วยท่าออกกำลังกายที่ inspire จาก Daisy Keech สาวสวยผู้โด่งดังในโลก Instagram ถ้าใครกำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือชอบแนวนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามนางได้ที่ Instagram หรือช่อง YouTube ได้เลย ในส่วนของวันนี้เราจะทำทั้งหมด แปด ท่า ท่าละ สามสิบ วิ พักท่าละ ยี่สิบ วิ ถ้าพร้อมแล้วนอนหงายหลังรอเลยค่ะ ก่อนจะไปฟิตกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อส่งพลังด้านบวกให้กันและกัน เพราะทุกคอนเทนต์จริยาตั้งใจทำ ตั้งแต่หาข้อมูล ทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง ตัดต่อเอง โดยไม่มีสปอนเซอร์คลิป หรือขายสินค้าแต่อย่างใด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณสำหรับ feedback ดีๆ และพลังด้านบวกนะคะ ท่าแรกเราจะเริ่มด้วยท่า Basic Crunch
But you miss me as soon as it's over. Your name lighting up the screen.
เราจะชันเข่าขึ้น วางขาจะไขว้กันหรือไม่ไขว้กันก็ตามที่สะดวกเลย มือประสานกันไว้ที่ศีรษะ แล้วยกลำตัวช่วงบนขึ้น
So don't come closer.
หายใจเข้าระหว่างที่ยกตัวขึ้น และหายใจออกตอนวางตัวลง
To heal, so don't come over. Don't even bother calling, just get lost. I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done. I'm fine on my own. And boy, your pretty little lies are getting old.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ท่าแรก อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะ เดี๋ยวจะมีท่าเด็ดๆตามมาอีกหลายท่าเลย
All the nights I have wasted on you.
ท่าต่อไป Jack knife เราจะใช้ฝ่ามือขวาแตะสลับกับปลายเท้าซ้าย ท่านี้ถ้าปลายนิ้วมือใครแตะปลายเท้าไม่ถึง ก็ให้แตะที่ข้อเท้าแทน ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วแต่ความยืดหยุ่นและความคล่องตัวของแต่ละคนเลย
But I'm not the one who's calling. I'm tired of waiting for you to
ท่านี้จะช่วยกระชับหน้าท้อง และกระจัดไขมันรอบเอว เพื่อสร้างกล้ามท้องแน่นๆสวยๆ และลดขนาดรอบเอวด้วยค่ะ
with your lies, so don't come closer. You know you hurt me bad and I have scars. I need some time to heal, so don't come over. Don't
อย่าลืมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะทุกครั้ง เพื่อป้องกันการปวดเมื่อยหลังการออกกำลังกาย เราจะหายใจเข้าในระหว่างที่เรายกตัวขึ้น และหายใจออกตอนที่เราวางตัวลง
Your pretty little lies are getting old. All those late nights I waited for you, they're gone 'Cause we are through. All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through.
ต่อไปเราจะมาลดหน้าท้องล่างด้วยท่า Reverse crunch
You think that my bed's getting cold, huh? But it's feeling warmer. Your lies are getting old, but I'm getting
เราจะชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น และถีบขาส่งไปด้านหน้า วางแขนทั้งสองข้างเหยียดตรง ยันตัวไว้กับพื้น หายใจเข้าตอนถีบขาส่งไปด้านหน้า และหายใจออกตอนดึงขากลับไปด้านหลัง
Your pretty little lies are getting old. All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through. All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through. 'Cause we're through.
ท่าต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่ง variation ของการทำ crunch ท่านี้จริยาจะใช้ดัมเบลช่วยเพื่อเพิ่มความท้าทาย แต่ถ้าใครไม่มีหรือเพิ่งจะเริ่มการออกกำลังกายครั้งแรกๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ เพราะท่านี้มันก็ยากของมันอยู่แล้ว เกร็งหน้าท้อง ยกตัวชิดติดเข่า หายใจเข้า ระหว่างที่ถีบขาออกไปผลักตัวออก หายใจออก
Yeah, I will drive and drive and drive and drive, so we can try to make
เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกเริ่มเบิร์นกันที่กล้ามท้องกันบ้างแล้วใช่ไหม ท่าต่อไป Butterfly Kick เราจะเลียนแบบการเคลื่อนไหวของปีกผีเสื้อเวลาที่มันกำลังจะโบยบินหาน้ำหวานจากดอกไม้ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น เราจะเริ่มจากการบินลงต่ำ พลิ้วๆ และบินขึ้นอย่างอ่อนช้อยและสง่างาม บินขึ้นลงไปมา แล้วก็อย่าลืมหายใจเข้าออกเป็นประจำทุกครั้งนะคะ หน้าท้องก็ต้องเกร็ง จมูกก็ต้องหายใจ ขายังต้องส่ายอีก แหม เรียกได้ว่าท่าเดียวได้แทบทุกส่วนกันเลย
Drive and drive and drive and drive, baby, just so I can make it through the night. Yeah, I will drive and drive and drive and drive, so we
ท่าต่อไปเราจะลุกขึ้นนั่ง เตรียมตัวในท่า Russian Twist ใครมีดัมเบลก็ใช้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องค่ะ เราจะบิดตัวเฉพาะลำตัวช่วงบน ซ้ายขวาสลับกันไป โดยที่ช่วงล่างตั้งแต่สะโพกลงมาไม่ขยับตามไปด้วย ในส่วนของท่านี้เราก็จะเน้นช่วงลำตัวตอนกลาง และลดไขมันด้านข้างทั้งสอง ช่วยโทนกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพื่อ เอว เอส เอวคอด จะใส่ crop top อะไรใดๆก็สวยใครทำมาถึงท่านี้แล้วสุดยอดกันเลยค่ะ เพื่อนๆเริ่มรู้สึก burn กันแล้วใช่ไหม ท่าต่อไปเราจะมาทำ Forearm plank กัน ท่านี้ก็เป็นหนึ่งในท่าโปรดของจริยาเลย มือทั้งสองประกบกันไว้ด้านหน้า ระยะห่างของศอกเท่ากับความกว้างของหัวไหล่ เตรียมตัวเก็บก้น เกร็งหน้าท้อง ขาแยกห่างออกจากกันเล็กน้อย แขนวางลงเป็นแนวตรง
Tell me how and I'll do it, babe. 'Cause I just wanna make you feel
ท่านี้ดีมากๆ ถ้าทำบ่อยๆ เห็นผลแน่นอน และถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่มความอึดให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเรา แล้วเราจะสามารถทำได้นานขึ้นเรื่อยๆ
Promise that your secret's safe with me. You're the only reason, yes, you're the only
ถ้าเพื่อนๆยังไหว แนะนำให้ทำต่อไปอีกนิดนึง จนกว่าเราจะไม่ไหวแล้ว การเพิ่มความท้าทายวันละนิดวันละหน่อย ก็จะทำให้เราอึดและแข็งแกร่งขึ้น ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาทำแพลงก์บิดเอวกัน เตรียมพร้อมตั้งท่าเหมือนท่าเดิมเมื่อกี้เป๊ะๆเลย แต่เราก็จะบิดสะโพกไปทางซ้ายและขวาสลับกันไปมาท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าเด็ดในการสร้างร่อง สิบเอ็ด และ เอว เอส เพราะช่วยกระจัดไขมันรอบห่วงยางเราได้ดี
And I could run away now. You and I could be on our way. Pack our bags and take this love to a different place now. Yes, you and I could be on our way.
สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ใครปวดใครเบิร์น แสดงว่าร่อง สิบเอ็ด กำลังจะมา จงยินดีไปกับความปวดเมื่อยนี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Promise that your secret's safe with me. You're the only reason, yes, you're the only reason. Baby, you're the answer to my prayers. Feeling like the world.